สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูเรื่อง subjunctives นะคะ ในเรื่องของการใช้ subjunctives ก็จะเป็นในเรื่องของการแนะนำนะคะ ความต้องการ การร้องขอ การอ้อนวอน หรือว่าการสั่งนะคะ ลักษณะนี้ มาดูว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง Subjunctives มีในรูปของ present subjunctive นะคะ มีในรูปของ past subjunctive และก็มีในรูปของ past perfect subjunctive คือการใช้ประโยคในรูปแบบที่แตกต่างจากประโยคทั่วๆไปของภาษาอังกฤษ เพื่อบอกถึงความต้องการ ความปรารถนา หรือการคาดหวังของผู้พูด ว่าผู้ฟังควรจะทำอะไรนะคะ หรือหวังว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต รวมไปถึงการเปรียบเทียบหรือสมมุติอะไรก็ตาม ที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงทั้งในอดีตและปัจจุบัน มาดูรูปแบบนะคะ รูปแบบและการใช้ present subjunctive ก็จะเป็นในเรื่องของการเขียนประโยคในรูปแบบของ reported speech แต่ละ modal verb นะคะ มักเป็น should ที่แปลว่าควรนะคะ โดยกริยาแท้ของประโยคนั้นๆยังอยู่ หมายความว่าอย่างไรคะ การเขียนเนี่ยนะคะ ในแต่ละ modal verb เนี่ยมักเป็น should ที่แปลว่าควรเนี่ยออกไป หมายความว่า การใช้ในรูปของ reported speech โดยกริยาแท้ของประโยคนั้นๆยังอยู่นะคะ คือกริยาช่วยนะคะกับกริยาแท้ ในเรื่องนี้จะเป็นกริยาช่วยกับกริยาแท้ ในรูปของ verb infinitive เหมือนกับว่ายังมี modal ตัวนั้นอยู่นะคะ ในรูป verb infinitive ก็คือ verb เดิมนั่นเองนะคะ verb ช่องที่ 1 เหมือนกับว่ายังมี modal ตัวนั้นอยู่ นี่คือรูปลักษณะโครงสร้างของการใช้รูปแบบที่เป็น present subjunctive นะคะ แล้วก็ใช้บอกความต้องการ ความจำเป็นหรือข้อบังคับต่างๆ ที่ค่อนข้างเป็นทางการนะคะ ตรงนี้ความหมายก็คือว่าใช้บอกความต้องการ ความจำเป็นหรือข้อบังคับต่างๆ ที่ค่อนข้างเป็นทางการ should ไม่จำเป็นเสมอไป สามารถจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ อันนี้คือเป็นเงื่อนไขนะคะ เป็น structure ความหมายของการใช้ present subjunctive ดังที่กล่าวมา ทีนี้มาดูนะคะ subject ไง subject ตรงนี้คือประธานบวกกับอะไรคะ suggest ก็คืออะไรคะ แนะนำ recommend ก็คือแนะนำ advise ก็คืออะไรคะ แนะนำ demand ต้องการ insist ยืนยัน กำชับ command สั่ง ask ขอ prefer ชอบมากกว่า move กระตุ้น order สั่ง Urge กระตุ้น propose เสนอ request ร้องขอ require ต้องการ desire ปรารถนา beg อ้อนวอน ขอ นะคะ แล้วประกอบไปด้วยนะคะ บวก that บวก subject should บวก not บวก verb infinitive มาดูตัวอย่างการใช้นะคะ They recommend that she try the special menu. Special menu คืออะไรคะ Special ก็คือเมนูพิเศษนะคะ อย่างเช่นว่าเราสั่งอาหารแบบนี้นะคะ เราก็มีการ recommend ก็คือการแนะนำนะคะ They คือพวกเขา พวกเขาแนะนำว่า she ก็คือหล่อนน่ะควรที่จะลอง special menu วันนี้ดูนะว่าที่ร้านอาหารนี่วันนี้มีเมนูมีในเรื่องของรายการอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวกเขาแนะนำให้เธอลองเมนูพิเศษแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการแนะนำ recommend ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องมาดูว่ารูปแบบการใช้ที่เป็น present subjunctive นั้นเป็นการเขียนโดยการใช้ความหมายในเชิงของการแนะนำนะคะ ความต้องการ การยืนยัน การสั่ง การขอ การร้องขอ การในเชิงของกรณีที่เป็นเรื่องของประโยคคำสั่งบ้างนะคะ หรือว่าเป็นประโยคที่ในเรื่องของประโยคการแนะนำบ้างแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง He insisted that the regulations be followed เขายืนกรานว่าข้อบังคับจะต้องถูกปฏิบัติตามนะคะ insisted ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ แปลว่าอะไรคะ ยืนยันกำชับเนี่ย ก็ยังอยู่ในเรื่องของความที่อะไร ความต้องการหรือคำสั่งนะคะ อย่างเช่นว่าในเรื่องของการที่เราอยู่ในสถาบันการศึกษานะคะมีกฎกติกาอย่างไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องปฏิบัติตามประมาณนั้นนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องของการใช้คำสั่ง อย่างเช่นว่าเป็นคำสั่งในเชิงของการกำชับยืนยันนะคะ insist นะคะ เติม ed ก็คือ insisted ก็คือได้กำชับได้ยืนยันเรียบร้อยแล้ว ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะเติม ed เข้าไป หมายถึงว่าเราได้สั่งไปแล้วนะ เขาผู้ชายเนี่ยนะคะ ที่โรงเรียนเนี่ยอาจจะเป็นผู้อำนวยการก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น คุณครูก็ได้ เป็นใครก็ได้ กฎระเบียบของโรงเรียนได้กำชับแล้วนะ ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เป็นเรื่องของการใช้ subjunctive ก็คือให้เราเข้าใจว่า subjunctive เนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ ให้เราเข้าใจในความหมายเนี่ยลักษณะแบบนี้เราก็ต้องไปทวนดูนะคะว่าเป็นอะไรบ้างคำแนะนำนะคะ ต้องการคำสั่งการขอการกระตุ้นอะไรลักษณะแบบนี้นะคะมาดูในเรื่องของการใช้ it บ้าง it บวก verb to be บวกอะไร ทีนี้เรามาดูนะคะ important อันนี้คืออะไรคะ important ก็คือเป็นความหมายคือสำคัญนะคะ essential จำเป็นนะคะสำคัญ necessary จำเป็นสำคัญ imperative จำเป็นสำคัญ คือความหมายเดียวกันนะคะ แต่ว่าใช้คนละคำก็เป็น synonym advisable สมควรนะคะ advice เนี่ยปกติจะแปลว่าแนะนำ advisable ก็แปลว่าสมควรนะคะ desirable เป็นที่ต้องการ ปกติ desire เป็นแปลว่าต้องการนะคะ เติม able เข้าไปก็แปลว่าเป็นที่ต้องการนะคะ my his her wish ตรงนี้เป็นอะไรคะ เป็นความปรารถนาของเป็นความปรารถนาของใครอะไรแบบนี้นะคะ better ดีกว่า best ดีที่สุด a good หรือว่า bad idea เป็นความคิดที่ดี หรือเป็นความคิดที่ไม่ดีนะคะ อันนี้เป็นเครื่องหมาย slash ซึ่งหมายความว่าในโครงสร้างนี้นะคะ เป็นโครงสร้างที่ให้เราทราบในการใช้ร่วมกับประโยคนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่าง crucial crucial นี่คืออะไรคะสำคัญมากนะคะ crucial vital จำเป็นสำคัญมาก advised เป็นที่แนะนำ suggested เป็นที่แนะนำ recommended เป็นที่แนะนำ demanded เป็นที่ต้องการ requested เป็นที่ร้องขอนะคะ ตรงนี้เราให้เราจำคำศัพท์แล้วก็สังเกตการเขียนนะคะ บวกด้วย that บวก subject should บวก not บวก verb infinitive ก็คือ verb infinitive ก็คือเป็น verb เดิมนะคะ verb เดิมก็คือ verb ช่องที่ 1 ตัวอย่างการใช้นะคะ It is important that students hand in their assignments on the due date มันเป็นสิ่งสำคัญที่นักเรียนควรจะต้องส่งงานในวันที่กำหนดนะคะ ตรงนี้ก็คือตัวอย่างการใช้นะคะเนี่ย it ตรงนี้นะคะ verb to be ก็คือ is แล้วก็มาเลือกในคำในตารางนี้ว่าเราจะต้องเติมคำอะไรกับประโยคความหมาย that ทำไมคะ that subject ก็คือ students นะคะ hand in their Hand in their นี่ ตรงนี้คืออะไรคะ เป็น verb อะไรคะ เป็น verb ช่องที่ 1 นะคะ hand in their their ตรงนี้ก็คือว่าแทนใคร แทน students their นะคะ ก็คือถ้าอยู่เป็นประธานของประโยคก็คือใช้อะไรคะ ใช้ they นะคะ เมื่อแสดงความเป็นเจ้าของ หมายความว่า assignments เนี่ย เป็นอะไรคะ เป็นการส่งงาน ก็คืองานของเขา ตรงนี้ก็จะใช้ their นะคะ ควรจะส่งงานในวันที่กำหนด on the due date เรามาดูว่าแล้วทำไม should นะคะ ตรงนี้ should เพราะว่า อยากทราบว่าทำไมจึงไม่ใส่ should เนื่องจากโครงสร้าง structure ได้บอกไว้แล้วนะคะว่า modal verb เนี่ยมักเป็น should ที่แปลว่าควรเนี่ย เราไม่ได้ใส่ก็ได้ โดยกริยาแท้ของประโยคนั้นๆเนี่ยยังอยู่ในรูปของ verb infinitive เหมือนกับว่ายังมี modal ตัวนั้นอยู่นะคะ ตรงนี้เป็นเรื่องของ structure ที่เราจะต้องจำซึ่งความหมายเนี่ยแปลว่าควร แต่เวลาที่เราไม่ใส่ยังมีความหมายเหมือนเดิมไหมคะก็มีความหมายเหมือนเดิมเห็นไหมควรจะใช่ไหมคะนะคะ เพราะว่ามันมีในเรื่องของการใช้โครงสร้างนี้แล้ว it is important เห็นไหม เราให้เราสังเกตดูว่าทำไมเราไม่ใส่ should ในเมื่อ should แปลว่าควรจะใช่ไหมคะ ก็ตอนนี้เรากำลังพูดถึง subjunctive แล้ว subjunctive คืออะไรอ่ะ ก็คือคำศัพท์ที่เขาเป็นคำเฉพาะในการใช้อยู่แล้ว เนี่ย อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ได้กล่าวไป เนี่ยคำศัพท์เหล่านี้ก็คือเป็นคำที่ใช้แล้วแปลความหมายได้อยู่แล้วว่าควรจะหรือว่าไม่ควรจะลักษณะนี้นะคะ เขาจึงเรียกว่า subjunctive แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันในเรื่องของการใช้ subjunctive หรือ reported speech นะคะ ขอให้สอบผ่านทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ